ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัก็มาพบกันเช่นเคยกับรายการ
บ ไฟเย็นพบประชาชน
พบประชาชนครับผมคุณทองไฟเย็นครับ
ผมจอมไฟเย็นครับคุณพอด
ก็มาพบกับรายการสามคนอลเวงนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่เลย
ไฟเย็น
ป๋าจอมวันนี้
ครับ
ครบรอบเดี๋ยวเราจะคุยลุงสนามหลวง standby อยู่แล้ว
ฮะ
เราก็จะวันนี้จะคุยเรื่อง
ครบรอบอะไรครับ
อ้าวฉลองค่าที่เลยนะขึ้น อ้าวไม่ใช่เหรอ นี่ก็มีการย้อนประเด็นของปันซืนเนาะ
ไม่ อาวันซืน
เดี๋ยว ก็ standby แล้วช่วงนี้เรามี status อะไรอ่าก็อาจารย์สมศักดิ์หรือเปล่าฮะ
อ๋อก็ จริงๆถ้าถ้าพูดถึงโดยรวมมันมีเยอะกว่า status ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมเรื่องการ
คือการพูดคุย
พูดคุยกับอาจารย์ประวินชัชวาลพงพันธ์นะครับเป็นคลิป
อ๋อ
ครับเป็นไลฟ์สดเมื่อวานในช่วงเวลาเดียวกับประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวผมพยายามจะหาทางดูดคลิปออกมาแล้วเอาไปกระจายใน
อ่า
YouTube ซึ่งจะได้ดูกัน
ครับผม ครับว่าเป็นหัวข้อการสนทนาเรื่องการเปลี่ยนผ่านราชการ
ทั่วถึง
ครับแล้วก็มี status หนึ่งนะครับ ลูกหลานจะอายใจที่มีพ่อเป็นคนทรามเป็นกรรมการเลือกตั้งภายใต้ระบอบคสช.ที่ไม่มีเลือกตั้งมาสองปีเศษกินเงินเดือนเดือนละเป็นแสนถ้าไม่ใช่คนที่ไม่รู้จักละอายพูดแบบบ้านๆคือไม่ใช่คนที่หน้าด้านจริงๆนั่นแหละทำไม่ได้หรอกไม่ต้องมีการเมืองอะไรมากแค่มีความเคารพในตัวเองนิดเดียวคนเขาก็ไม่ทำกันสมัยก่อนเป็นฝ่ายซ้ายสู้กับการใช้อำนาจปิดกั้นความคิดประชาชนพอโตขึ้นมาได้ดิบได้ดีจากการรับใช้อำนาจนิยมทำตัวเป็นคนรับใช้ที่ขยันขันแข็งของอำนาจนิยม
ครับ
ผมไม่เรียกสุนัขรับใช้แบบที่พวกเราผมสมชัยและคนอื่นๆสมัยก่อนชอบใช้กันนะครับผมรักหมาไม่ต้องการให้หมาเสียเครดิต คอยชงเรื่องเล่นงานการแสดงออกของประชาชนคือขยันเป็นพิเศษคงจำกันได้ว่าตอนที่เริ่มมีพรบประชามติสมชัยก็ไปแจ้งความด้วยตัวเองโดยกกตไม่ได้มีมติอะไรเลยคือเสนอหน้านะครับแสดงความขยันให้เผด็จการดูเองเลยนะครับก็แท็กไปที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรครับหลังจากมีข่าวสมชัยจ่อชงเอาผิดนักแสดงเพลงไม่รับร่างชี้เข้าข่ายพรบคอม และขัดประกาศคสชนะครับ อ่า
สมชัยนี่ต้องให้ไปเพจวงไฟเย็นนั่นน่ะ
ไม่เขาเป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนกันต่อต้านอำนาจนิยมมาด้วยกันแต่ว่า
เหรอ เฮ้ยเขาถอดหน้าจอด้วยกันเหรอ
ไม่
สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยนะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
ยุคไหนยุคไหน
คุณไปเอามาจากไหน
เอาไม่แน่เขาอาจจะต่อต้านอธิการรุ่นนั้นก็ได้แหม
เอ อเขาบอกแค่อำนาจนิยมไม่ใช่เหรอ
ไอ้คำถามที่ลุงข้องใจเมื่อกี้ลุงสนามหลวงอาจจะมีคำตอบก็ได้เอออะไรที่เราข้องใจกันเมื่อกี้
ของ
สมชัยไปร่วมงานอะไรกับสมศักดิ์เจียม อ่ะเดี๋ยวเราจะต่อสายหาลุงสนามหลวงนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าฮัลโหลคุณลุง
ครับ
อ๋อเสียงชัดเจนดีนะครับคุณลุงเป็นยังไงบ้างครับอ่าทักทายพี่น้องหน่อยคุณลุงครับ
วันนี้ ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีกับตัวข้าพเจ้าเองที่ได้ครองราชย์มาถึงเจ็ดปี พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลาย ขอให้พวกท่าน ได้แสดงความยินดี Congratulations ทรงพระเจริญ Long Live the King เจ็ดสิบปีมานี้ หวังว่าทุกคน คงจะซาบซึ้งกันดีแล้วนะ แล้วก็ประเทศเรา เป็นเอกราชมาได้ทุกวันนี้ มีความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร แม้แต่เกาหลีเหนือก็ยังงง ก็เพราะเรามีสถาบันกษัตริย์ ที่ไม่เหมือนใคร ที่ฉลาดปราดเปรื่องที่สุดในโลก ฉลาดจนประชาชนไม่รู้ว่าตอนนี้ ตายไปแล้วหรือยังจบข่าว
ครับก็
แต่กี้นี่ใครจะถามเรื่องอะไรนะคอมมิวนิสต์ด่าเจ้าเลย
ก็สมัยก่อนคุณสมชัยอ่าเป็นใครอะไรมายังไงจากไหนถ้าลุงสนามหลวงพอมีข้อมูลก็เล่าให้ฟังนิดนึงครับทำไมสมศักดิ์เจียมถึงพูดถึงในมุมของเมื่อก่อนต้านอำนาจนิยมอะไรมาด้วยกันเดี๋ยวนี้ไปรับใช้อะไรอย่างเงี้ย
คือ อันนี้ขออภัยนะ
ไม่ทราบจริงๆใช่ไหมครับ
บรรดาฝ่ายซ้ายทั้งหลายแหล่ คือไอ้คนที่เคยไปคบคอมมิวนิสต์มาก่อนเนี่ย มันจะมีลักษณะอนุรักษ์ค่อนข้างมาก เพราะมันเพ้อฝันว่าจีนดีงั้นจีนดีอย่างนี้ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะ พอเปิดประเทศจีนเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนเนี่ย ไอ้บรรดาคอมมิวนิสต์ที่กลับมาเรียนพอเรียนจบได้ทำงาน พอไปถึงเมืองจีนมันงงเลย ตอนนั้นเมืองจีนเริ่มเปิดใช่ไหม ไอ้ลูกจีนหลานจีนทั้งหลายแหละก็ไปเมืองจีน ไปที่ทีสองทีเลิกไปครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะเมืองจีนนี่มันเป็นร้านขายยาประเภทขอ เคยได้ยินไหมประเภทกอประเภทขอคือจีนนี่ประเภทขอขอชิบหายเลย
อ๋อครับ
ไปเดี๋ยวขอนู่นขอนี่จนไอ้สมาคมจีนต่างๆนี่เลิกไปเมืองจีนนะ ไอ้สิ่งที่คุยว่าใหญ่โตอะไรเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นคอมมิวนิสต์รุ่นก่อนเนี่ยจริงๆที่เข้าป่าเพราะว่า โดนบีบให้เข้าไป
ไม่ได้เต็มใจเข้า
คือถ้าอยู่ก็ตาย พอเขาเปิดก็ออกมาหมดเลยรวมทั้งไอ้คนที่ไม่ใช่นักศึกษาคนที่อยู่ก่อนก็ออกหมดเลย คือถ้าเปิดทาง ใช้การเมืองทางการทหารมันก็ออกหมดเลยอันนี้อันที่หนึ่งนะในด้านความคิดนะ คนที่เป็นคนที่ยุคนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเพราะความเชื่อ เป็นเพราะความศรัทธาคิดว่ามันดีงั้นดีอย่างนี้ซึ่งมันก็ดี แต่มันปฏิบัติไม่ได้ เหมือนในหลวงอ่ะสอนคนเป็นคนดีแต่ที่ตัวเองเหี้ย นะมันปฏิบัติไม่ได้ครับ ไอ้ความดีอุดมคติมันจะมีต่อเมื่อมันมีระบบระบอบที่ดีมีการตรวจสอบทวงดุล ที่สมศักดิ์เกียรติมันพูดอยู่เรื่อยๆไง
ครับ
ต้องมี accountability คือต้องมีความรับผิดชอบ เจ็ดสิบปีครองราชย์ถ้าประเทศมันแย่เป็นเผด็จการแช่แข็ง ภูมิพลต้องออกไปอ่า ราชวงศ์ต้องไม่มี อันนี้เรียกว่า accountability คุณมีอำนาจ แต่ว่าคุณต้องมีความรับผิดชอบตรวจสอบได้ ระบอบคอมมิวนิสต์พูดถึงจริงๆมันตรวจสอบไม่ได้
อืม
แต่มันอาศัยความขัดแย้งว่า ถูกต่างชาติลุกลาน ในโซเวียตช่วงนั้นพอดีว่าพระเจ้าซาร์นิโคลัสมิรัสปูตินฮะไปทำสงครามแล้วแพ้ ประเทศเละเทะหมดเลย แล้วมเหสีก็ ไปหลงเสน่ห์รัสปูตินอะไรเงี้ย หรือแม้แต่แองโตเนตที่ว่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย
ฮะ
พระเจ้าหลุยไปสร้างวังแวร์ซายเงี้ยนะ คือใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือประเทศจีนในญี่ปุ่นมันบุก หรือแม้แต่ในประเทศรอบๆบ้านคืออเมริกามาลุกลานเขาอ่ะเพราะนั้นเขาชนะอเมริกาเขาเลยล้มเจ้าไปด้วยเป็นของแถม
อืม
มันชนะด้วยเงื่อนไขคนละอย่าง ไม่ได้ชนะด้วยอุดมการณ์จริงๆนะ เขาชนะเพราะต่างชาติมันบุก นะต่างชาติบุกก็เลยคอมมิวนิสต์ก็เลยชนะไปด้วย
ฮะ
แต่เวลาปฏิบัติแล้วเนื่องจากขาดการตรวจสอบเนี่ย
อ๋อคือไม่มีการตรวจสอบคล้ายๆกับ
มันตรวจมันพักเดียวมันตรวจสอบอะไรมึงเลือกกูกูเลือกมึงอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ก็คือก็ยังไม่ได้เต็มที่ของการในเรื่องตรวจสอบเหมือนระบอบประชาธิปไตย
มันเป็นธรรมชาติว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ไม่มีการถ่ายเทน้ำนิ่งมันก็ต้องน้ำเน่า The Rolling Stone หินที่กลิ้งนะ ตะไคร่น้ำจะไม่เกาะ ประตูบ้านลูกบิดที่บิดตลอด มันก็จะสนิมไม่ขึ้น
ไปขึ้นที่มือคนบิด
บ้านที่เปิดเรื่อยๆนะปลวกจะไม่อยู่ บ้านไหนถ้าไม่มีคนอยู่จะปลวกขึ้นถ้ามีคนอยู่เปิดไปเปิดมาปลวกมันไม่อยู่ อะไรก็แล้วแต่เหมือนปลาเป็นย่อมว่ายทวนน้ำมันไม่มีปลาไหลไปตามน้ำมันต้องว่ายทวนน้ำอย่างน้อยๆมันก็แข็งแรงเป็นแอโรบิกในตัวนะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันต้องเคลื่อนไหวเป็นไดนาไมต์ พูดถึงจริงๆแม้แต่ศาสนาเองนะ อย่างยกตัวอย่างมาศาสนาเนี่ยรบกันชิบหายวายป่วยสี่ห้าร้อยปีนะ ตายกันเป็นล้าน ในยุคหนึ่งคนไหนไม่เชื่อจะถูกหาว่าเป็นแม่มดถูกทรมานถูกเผาทั้งเป็น ตอนนี้เขาเข็ดแล้วเขาไม่เอาแล้วเขาแบ่งมาสองนิกายแล้วตอนนี้แม้แต่โป๊ป ก็พูดถึงไอ้ศีลชน เห็นไหมโป๊ปบางทีก็ไปจับมือกับศาสนาอื่น คือคุยกันคือความเป็นมนุษย์มากขึ้น มนุษย์มันต้องอยู่กับมนุษย์ปัจจุบัน ไม่ใช่เอามนุษย์ที่มันตายเป็นพันๆปีมาอ้างขอโทษนะ
ก็ไม่ไม่ใช่การโปรปากันดารูปแบบหนึ่งนะครับว่าศาสนานี้เรารักสันติที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าในทางเป็นจริงก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ว่า
ใช่ครับ ที่จริงนะ
ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ศาสนาเนี่ยมันต้องเป็นเครื่องมือมนุษย์ ศาสนาจะมาแบ่งแยกมนุษย์อยู่เหนือมนุษย์ไม่ได้นะครับ พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายแหล่มันจะอยู่เหนือมนุษย์ไม่ได้ เพราะมนุษย์เป็นคนสร้างทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอย่าเอาความคิดความเชื่อมาบังคับกัน เขาถึงไม่มีรัฐศาสนาเขาจะไม่มีครับประเทศไทยยังมีนะ วันพระห้ามกินเหล้าอะไรของมันห้ามซื้อขายเหล้า แล้วก็ ช่วงหนึ่งนะ
บอกว่าประเทศไทยอ่ะไม่ได้ระบุว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วก็ไม่มีศาสนาประจำชาติ แต่จริงๆแต่จริงๆแล้วในทางปฏิบัติพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ
มันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ระบอบเผด็จการนี่จะหนุนศาสนา ระบอบเผด็จการจะเอาศาสนาความเชื่อมาใช้เป็นเครื่องมือ เหมือนชูลัทธิรักชาติ รักชาติแต่ไม่รักประชาชน รักชาติแต่ตัวเองรวยที่สุดในโลกประชาชนจนเอาจนเอา รักชาติแต่ให้ทหารมายึดอำนาจของประชาชนเนี่ย รักศาสนาเหมือนกันครับ รักศาสนาแต่ใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือ
ครับ
หลอกเอาเงินบางทีแทนที่จะไปวัดทำบุญ กลับให้พระมาทำบุญให้ตัวเองเนี่ย หลวงพ่อคูณต้องเอาเงินไปถวายเจ็ดสิบสองล้านเนี่ยมันรักศาสนายังไง รักศาสนายังไงครับสังฆราชไม่ยอมตั้ง รักศาสนายังไงส่งลูกน้องควายสมชื่อคสชเนี่ยไปรังแกพระ ทั้งที่เป็นพระที่คนเขานับถือมากที่สุดนะ คือไอ้ที่เรียกว่าพุทธไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะ แต่ที่เขาเรียกว่าหลวงพ่อพระธรรมชโยเนี่ยเป็นพระไทยที่ดังที่สุดในโลกนะครับ มีสาขาหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งมันยิ่งใหญ่อลังการก็เหมือนเหมือนโรมเหมือนวาติกันบางคนอาจจะไม่ชอบคิดว่าใหญ่โตนะ แต่สิ่งนั้นคือสิ่งที่เขาทำตามความเชื่อของเขาอะ ใช่ไหมเขาสร้าง
เหมือนสร้างราชภัฏไหมฮะ
ฮะ
ราชภัฏด้วยความเชื่อ
มันไม่ใช่ครับราชภัฏมันไถเงินเราไปมันเอาไปแดก ไอ้ห้าสิบล้านนี่มันก็จ้างก็รู้ๆกันอยู่ครับ เขามีความเชื่อในความบริสุทธิ์ ในเรื่องสมาธิอะไรของเขาแล้วแต่นะ มันก็แล้วแต่เป็นความเชื่อแต่เขาไม่ได้บังคับ แล้วก็ไม่ได้มาเอามาเป็นหลักมาบังคับคนนู้นคนนี้พูดถึงจริงๆนะเขายังดีกว่าจำลองอีก ถ้ามันมายุ่งเรื่องการเมืองเขาไม่มีลักษณะที่จะเอา ศาสนามาบังคับใช้เป็นกฎหมาย เท่าที่ดูก็ไม่มีนะครับเขาก็เชื่อไอ้คนที่มันเชื่อเพราะว่ามันไปสถานที่นั้นแล้วมันก็เชื่อ
อ่าแต่ว่ากลุ่มคนที่เขาศรัทธาธรรมกายเขาพยายามจะทำให้พุทธเป็นศาสนาประจำชาติอยู่นะครับ อันนี้ ลุงสนามหลวงคิดยังไงครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้หรอกมันแสดงถึงความคับแคบ ศาสนาทุกศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไม่ได้ครับเพราะจริงๆแล้วเราไม่มีศาสนาพุทธอยู่แล้ว
ครับ อืม
ไอ้สิ่งที่ทำทุกวันนี้มันไม่ใช่พุทธเนี่ย ศาสนาพุทธมีอยู่คำเดียวครับก็คือการใช้เหตุใช้ผลเท่านั้นเองศาสนาพุทธสอนอยู่ประโยคเดียวนะใช้เหตุใช้ผลจบ
อืม
เยธรรมาเหตุปภวาอันนี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์คาถาเดียว คือ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะเหมือนหลักวิทยาศาสตร์คุณหาต้นสายปลายเหตุ ว่าเหตุปัจจัย ทำไมต้องพูดนะครับเพราะศาสนาพุทธเน้นเหตุปัจจัย ประกอบขึ้นมาตั้งอยู่ดับไปเมื่อเหตุรวมกันครบ อย่างยกตัวอย่างว่ามีออกซิเจนมีเชื้อเพลิงมีอุณหภูมิมันก็จะจุดเป็นไฟ
ครับ
ถ้าขาดอะไรถึงเอาน้ำไปราดมันก็จะไม่มีอันนี้คือหลักศาสนาคือพุทธคือการค้นพบ
อืม
พิธีรีตองต่างๆมันเป็นพราหมณ์ครับ แม้แต่ไอ้ที่ไปยกโน่นยกนี่นะว่ายน้ำสามวันสามคืนเนี่ยนะ ไอ้อะไร พระมหาชนก มันก็ไม่ใช่พุทธนะ
อืม
ทุกอย่างเนี่ยคือไปอยู่ห้าพันปีห้าร้อยปีเกิดมาเก้าเจ็ดเก้ามันไม่มีเขาออกจากท้องแม่ไม่ใช่พุทธ ความเป็นพุทธคือสติปัญญาที่เกิดครับ
แล้วพวกพิธีกรรม
พูดถึงจริงๆนะมันมีอยู่คำเดียว
พิธีกรรมต่างๆมันก็ไม่ใช่พุทธใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พิธีกรรมต่างๆเป็นการเสริมความศักดิ์สิทธิ์เป็นการเสริมอัตตา
ไอ้ที่กราบไหว้ในวัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็ไม่ใช่พุทธใช่ไหมครับ ครับแล้วจะมีไปทำไมอ่ะ
ก็มันทำทำตามกันมาเพราะฉะนั้นในเมื่อมนุษย์ฉลาดขึ้นนะศาสนามันต้องเปลี่ยนครับ
อืม
ต้องเปลี่ยนให้สอดคล้องความเชื่อ
นั่นแสดงว่าอ่าวัดไทยหรือไม่ว่าจะนิกายไหนเถรวาทหรือมหานิกายหรือธรรมยุตนะครับก็แสดงว่ามีพิธีกรรมอย่างนี้ก็ไม่ใช่พุทธเนี่ยใช่ไหม
จริงๆก็ถือว่าเขาเป็นก็เป็นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
อืม
มันเป็นความเชื่อบางคนก็เชื่อผีเชื่ออะไรแล้วแต่เจ้ามงเจ้าแม่ เชื่อพิธีอย่างเช่นวันนี้ตำรวจไปจับ
อืม
ตำรวจไปจับคนที่จะยิงบ้างไฟตำรวจไปจับคสชเขาไม่ให้ยิง จะเป็นอันตราย ซึ่งจริงๆไม่ยิงบ้างไฟเนี่ยนะเขาบอกเขาจะยิงเป็นยี่สิบอัน
โคมลอยอะไรเปล่า อ๋อ หรือว่าปล่อยโคม
คสชมันก็เก่งนะเก่งที่ว่ามันสามารถบังคับให้คนยิงบ้างไฟได้ ถ้าเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยคงไม่ได้
อ๋อคือเขาห้ามจัดเอ่อเทศกาลยิงบั้งไฟได้
ห้ามห้ามยิงบ้างไฟคือเขาจะห้ามอะไรก็ห้ามได้
ตกลงเขาใช้อะไรห้ามจีบสี่ครับ
เขาก็คงใช้อย่างนั้นแหละใช้สี่สี่ใช้สี่สี่ห้า
แล้วอย่างนี้อาจารย์เห็นด้วยเหรอครับ
ผมไม่ได้เห็นด้วยผมเล่าให้ฟังว่าข่าวคือการไปห้ามผมไม่เห็นด้วยการยิงผมก็เฉยๆผมก็ไม่เห็นด้วยคือเมื่อก่อนนี้ก็ไม่มีการยิงครับ พอมีการยิงหรือเมื่อก่อนนี้ก็ไม่มีพญานาคพญานาคมันมาเกิดทีหลังเกิดเพราะคนไปคิด
อืม
เกิดทีแรกเกิดด้วยกล่องไม่ขีดไฟมั้ง
เอ้
ตา
ย
ไม่ใช่นะลุง
พญานาคโอ้ไม่ใช่เลย คือ ทุกอย่างที่คุณจะเชื่อยังไงก็แล้วแต่นะถ้าคุณเชื่อแล้วสบายใจเชื่อแล้วมีคนไปนั่งดูแหล่งท่องเที่ยวขายของดีคุณก็ทำไปเถอะ
อ่าก็เหมือนกับต่างชาติเขาเชื่อว่ามีเนสซี่อะที่ทะเลสาบหาอะไรก็ไม่รู้
เออเชื่อว่ามีคริสต์มาสก็เชื่อไปที่คุณมีซานตาคลอสกวางเรนเดียร์ขี่ไปทำหนังว่านี่นี่ก็เชื่อไปสโนไวท์คุณเชื่อก็เชื่อไปไม่เป็นไรคุณเชื่อว่ามีคริสต์มาสจนมีหนังที่ว่าซานตาคลอสมีจริงไม่มีจริงถามผมว่ามีจริงไหมผมบอกว่ามันก็ทุกอย่างมีหมดแล้วครับ
อืม
ถ้าคุณเชื่อว่ามีมันมีหมดแล้วเหมือนคุณเชื่อว่ามีเทวดามีสมมุติเทพมีพระเจ้าอยู่หัวมันคุณเชื่อก็มีถ้าคุณไม่เชื่อมันก็ไม่มี
ครับ
เพราะจริงๆนะมันกินมัน
ครับ
มันกินแล้วมันก็ขี้เหม็นเหมือนเราแหละ
ก็ต้องเชื่อสิครับไม่เชื่อเขาจับเข้าคุก
ใช่ไงเพราะฉะนั้นศาสนาจริงๆก็คือการบังคับจริงๆศาสนาคือการบังคับนะครับ
อืม
ศาสนาเนี่ย กับสิทธิภาพมันห่างกันนะมันบังคับว่าถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะต้องเป็นคนเลวเหมือนถ้าไม่มีกษัตริย์แล้วคุณจะอยู่ไม่ได้ซึ่งไม่จริงนะ
เฮ้ยแต่ศาสนาก็ถ้าไม่ได้เป็นกฎหมายมันก็ไม่ได้บังคับนะครับ
ครับ ถ้าไม่ได้เป็นกฎหมาย
ใช่
มันมันจะบังคับต่อเมื่อเป็นกฎหมายครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยหรือมีกษัตริย์มันจะต้องบังคับศาสนาเข้มแข็งขึ้นมันจะกำหนดเลยว่าต้องส่งเสริมพุทธนิกายเถรวาทเนี่ยซึ่งมันเลอะเทอะไปใหญ่
ครับ
เพราะตัวพุทธเองก็ไม่มีเถรวาทยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ
เอาอย่างนี้ ความจงรักภักดีของคนไทยเป็นศาสนาหนึ่งหรือเปล่าครับ
เป็น เขาถึงเรียกระบอบภูมิพลไง คือไอ้ระบอบที่ปัจจุบันรัชกาลที่เก้าภูมิพลอยู่เนี่ยนะ ระบอบนี้ไม่เคยมีในยุคใดสมัยใดนะ ยุคที่รุ่งเรืองที่สุดสมัยรห้าก็ไม่มีอย่างนี้นะ
ครับ
รห้าเขายกเลิกหมอบกราบ ถ้าเป็นรสี่นี่เขาจะเคารพเฉพาะรสี่คนเดียวนะครับไม่ใช่
อืม
ลูกรสี่ล้านรสี่องค์ทีปังกรองค์อะไร อะไรสิริภาวะสิริวัณวลีอะไรนี่กิจการนี่เขาไม่มีนะครับองค์พงพา องค์โสมเนี่ยเขาไม่มีเขามีองค์เดียวคือกษัตริย์องค์เดียว
อืม
แล้วที่จริงกฎหมายเขาก็ หยอกเอินกับเจ้าได้
ครับ
แต่สมัยนี้มันเป็นระบอบที่มันแปลกเขาถึงเรียกภูมิพลิซึมหรือระบอบภูมิพล ไอ้บงเสื้อเหลืองว่ามีระบอบทักษิณไหม
มี
ก็แล้วแต่แต่ระบอบถ้ามีระบอบทักษิณจริงระบอบภูมิพลตายไปแล้วนะ <laughs> มันจะซ้อนระบอบไม่ได้นะครับ คือระบอบหมายถึงอะไร
อ่ะแล้วตอนตอนที่คุณทักษิณอยู่ในอำนาจเนี่ยก็ก็ซ้อนระบอบอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ไม่มันไม่ได้ซ้อนระบอบ ระบอบต้องกุมโกในอำนาจและจริงทักษิณอยู่ได้เพราะทักษิณเอาใจระบอบ
ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าซ้อน
ทักษิณต้องไปไหว้เปรม
ก็ไม่ซ้อนนะ
ทักษิณจะแต่งตั้งใครก็แล้วแต่นะ
เพราะว่าสุดท้ายอำนาจสูงสุดก็อยู่กับเขาอยู่ดี
คือในส่วนหนึ่งเนี่ยทักษิณต้องรับใช้เจ้า
แน่นอนครับ
ต้องรับใช้เจ้าต้องเข้าหาเปรม แล้วจะเซ็นอะไรต่อมีอะไรแม้แต่เชื่อว่าต้องแต่งตั้งคนนี้แต่งตั้งคนนั้นนะคนนี้เขาไม่เอานะ แล้วแม้แต่ไปขอว่าเอาเพชรไปคืนเดี๋ยวซื้อให้เขาไม่คืนเขาโมโหอีก คือรู้ว่าเขาอมเพชรก็ยังเอาคืนไม่ได้ แล้วจะพูดก็พูดไม่ได้ และอย่างหนึ่งนะคือเขาพูดแล้วนี่เลยคุณต้องทำตามเพราะว่า ตอนสองห้าสี่แปดสี่ธันวาหรือห้าธันวาเขาบอกว่า กษัตริย์ก็วิจารณ์ได้ใช่ไหมทักษิณต้องรีบไปถอนฟ้องสนธิลิ้มเลย
อืม
อืม
แล้วกษัตริย์บอกว่าศาลเนี่ยเลือกตั้งพรรคเดียวไม่เป็นประชาธิปไตยศาลต้องไปรวมกันนะไปคิดถ้าทำไม่ได้ให้ลาออก คือกษัตริย์มันพูดทุกอย่างซึ่ง มันเป็นระบอบจริงๆก็คือว่ากษัตริย์เนี่ยคุมศาลคุมทหารได้ กลไกรัฐสำคัญนะครับคือทหารคืออำนาจกฎหมายตำรวจศาลเนี่ย ใครกุมอันนี้ได้จริงจะเป็นอำนาจที่แท้จริง
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนหลังๆนี่นะยิ่งห่างไปใหญ่เลยซึ่งที่จริงอะนะ สมัยทักษิณจริงๆอะนะ เสร็จอยู่แล้ว
อืม
เพราะสมัยทักษิณจริงๆนะมันมีศาลรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ครั้งแรกมันพลาดตัดสินแปดต่อเจ็ดชนะคะแนนเดียวถ้าอีกคะแนนนึงเปลี่ยนทักษิณไปแล้ว
คือคือต้องถามก่อนว่าตอนนั้นคือสถาบันกษัตริย์กับทักษิณยังมีความสัมพันธ์อันดีกันอยู่ใช่ไหมครับถึงได้ถึงได้รอดหนึ่งเสียงแบบเป็นพิธีอะไร
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
แต่ว่าเขายังเตรียมไม่พบ ผมมีโอกาสไปคุยกับตุลาการรัฐธรรมนูญคนหนึ่งนะ
ครับ
ไม่อยากจะเอ่ยนามหนึ่งในเก้าหนึ่งในเท่าไหร่เนี่ยนะ
อาว่ามาครับ
หนึ่งในสิบห้าเนี่ย เขาก็บอกว่ามันไม่เป็นธรรมมาเล่นนั่นเลยนี่เขายังคล้ายๆถ้าเป็นสมัยนี้เรียกว่าเสื้อแดงสมัยนี้ยังไม่มีเสื้อแดงนะ สมัยที่ตัดสินกรณีซุกหุ้นเนี่ย ชนะคะแนนเดียวโดยที่ว่า
ครับครับ
คนวงในบอกว่าไปจ่ายเงินแล้ววางเนี่ยเขาจ่ายแล้วเขาวิ่งเต้น
อืม
คุณหญิงเนี่ยจ่ายประจำนะครับ คุณหญิงของคุณทักษิณเนี่ยจ่ายประจำ อัตราปกติครั้งละห้าสิบล้าน
อืม
คุณหญิงที่เป็นขาใหญ่นะครับถ้ามีการประมูลต้องสิบล้านขึ้นไปคนอื่นล้านสองล้านห้าแสนแต่คุณหญิงคุณหญิงอ้อเนี่ยห้าสิบล้านร้อยล้านเป็นสิบล้านทั้งนั้น
ครับ คือคุณหญิงอ้อเขาก็มีเชื้อเจ้าใช่ไหมครับเอาว่ากันตรง
นะป้อมเพชรอะไรนี่หรือเปล่า
จริงๆนะป้อมเพชรก็เชื่อห่างๆเขาก็มีอยู่บ้าง
ๆครับ อืม
แต่ที่จริงอ่ะ คุณหญิงอ้อเขา ค่อนข้างที่ว่าทำหน้าที่แทนแม่
อืม
เขาดูแลในบ้านเพราะนั้นเขาจะค่อนข้างมีวุฒิภาวะสูงทักษิณเขาก็เรียนหาอะไรไม่ใช่เขาเออยังเรียนเซนโยอยู่เลย
อืม
ตอนที่ไปเจอกันครั้งแรกนะ
ครับ
คุณหญิงอ้อเขาจะเป็นแม่บ้านจริงๆเลยนะครับเขาจะดูแลทุกอย่างและคุณหญิงอ้อเนี่ยเป็นคนเตือน ว่าอย่าเล่นการเมืองนะพ่อนะอย่าเล่นนะ ทักษิณก็บอกรวยแล้วบอกให้รวยก่อนค่อยเล่นรวยแล้วก็อย่าเล่นนะอย่าเล่นนะจนในที่สุดต้องขอหย่า
อืม
ต้องขอหย่าเพราะว่า คุณหญิงอ้อเขาไม่ยอมบอกว่าเนี่ยทำขนาดนี้นะเราทำดีขนาดนี้นะ กษัตริย์มันยังไม่เห็นใจเราเลย มันหลอกใช้เราอ่ะ
ก็ดันไปทวงเพชรอะไรเขาน่ะ
ไม่ใช่ความหวังดีครับคือ ทักษิณเนี่ยไปเชิญกษัตริย์มาทุกประเทศหกสิบปี มีอยู่ประเทศหนึ่งกำลังจะล้มเลยไม่มาอีกประเทศคือซาอุเขาไม่มาบอกมึงอมเพชรกูนะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วมึงยังไปแต่งตั้งคนที่ฆ่าอลูเบลี่อีก
คุณประยุทธ์ประยุทธ์เขาก็ไปถามพระราชินีแล้วพระราชินีก็บอกไม่ได้เอาไปเขามีเยอะแยะอยู่แล้ว
ครับ
ฮะ
เขามีเยอะแยะใส่ไม่หมดอยู่แล้วน่ะ
ทักษิณก็คิดมันก็ว่ามึงมีเยอะทำไมไม่คืนเข้าไปกูซื้อให้มึงใหญ่กว่าเดิม
เขาบอกว่าไม่ได้เอาไปประยุทธ์คุณประยุทธ์ก็ไปถามมาแล้วนะครับ
ซื้อเอาขนาดเท่าเดิมสองอันแล้วเอากาวตาช้างติดให้เลย
เขาไม่ได้เอาไปแค่มีคนเอามาให้
ให้มันใหญ่กว่าเดิม ใช่อันนี้พูดถูก จริงๆเขาไม่ได้เอามีคนไปให้ครับ และจริงๆนะผมผมพูดตรงๆนะ
ครับ
พระราชินีเชื่อว่าตัวเองเป็นศรีสุริโยไทย
ครับ
พระราชินีเชื่อว่าตัวเองเป็นเจ้าของเพชรซาอุตัวจริงนะครับ เชื่อว่าตัวเองเป็นแมรี่แองโตเนตเป็นโรสไอเรื่องไททานิกเคยดูไหมที่มันโยนเพชรลงลงทะเลฉากสุดท้าย
ครับ เป็นมาเล่นตัวเน็ตก็ดีครับ
เขาเขาเชื่ออย่างนั้น
ก็ดีครับ
ขนาดในหลวงเองยังเชื่อว่าเขาพิหารเป็นของไทยเลย
กิโยตินอยู่ไหนวะ
ให้วีระไปทวงอ่ะ
ไฟเย็นพบประชาชน
จนฟ้ารุ่งราง